สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นะคะ นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้นะคะครูเอ๋อยากจะมาชวนเรานะคะทำความรู้จักกับ เหตุผลนะคะที่ครูเอ๋มักจะได้ยินเนาะว่าทำไมเราบางคนน่ะถึงยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีกับเราเลยนะคะเผื่อเราเนี่ยจะได้เอาเหตุผลพวกนี้ไปสำรวจตัวเองดูว่าเอ๊ะเป็นเหตุผลพวกนี้หรือเปล่านะที่ทำให้เราไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแบบมันมันค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรานะคะะมาฟังดูนะคะเหตุผลอะไรบ้าง เหตุผลข้อแรกเลยนะคะที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต่อเราได้นะคะอันแรกเลยเนี่ยก็คือมีความกลัวว่าผลกระทบเนี่ยค่ะหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกับตัวเรากับบุคคลรอบข้างเราหรืออื่นๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันมีเยอะนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะออกมาถ้าเราจะเลิกกับเขาเนี่ยเออจะส่งผลกระทบต่อลูกใช่ไหมลูกเราจะเป็นยังไงหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของลูกอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่มีร่วมกันธุรกิจที่มีร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งพวกนี้ค่ะหรือแม้กระทั่งกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะเรามีกลุ่มเพื่อนเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเผื่อเราออกมาเราเราเลิกกับเขาเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบกับเรายังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ชอบเราหรือเปล่าเดี๋ยวธุรกิจจะได้ผลกระทบอะไรยังไงไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สถานะทางการเงินของเราจะอยู่ได้ไหมพวกนี้ค่ะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรา เลือกที่จะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต่อใจนะคะเหตุผลที่สองนะคะ อันนี้ก็มาตั้งแต่เรื่องของการเลี้ยงดูเลยนะคะอาจจะเป็นตัวเราเองนะที่เราได้รับการปลูกฝังหรือเลี้ยงดูหรือว่าเห็นรูปแบบนะคะ ในครอบครัวของเรานะคะอย่างเช่นพ่อแม่เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะว่าสมมุติว่าผู้ปกครองท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบว่าพูดจาไม่ให้เกียรติหรือว่าใช้คำคำพูดที่ดูรุนแรงนะคะทำร้ายจิตใจผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งนะคะแล้วเราก็แต่ว่าผู้ปกครองท่านนั้นน่ะที่ได้รับผลนะคะบถูกทำร้ายจิตใจอย่างเงี้ยค่ะมักจะเหมือนกับว่ามีคำแก้ตัวเนาะอย่างเช่นแบบว่าเอ้ยเขาเขาทำเพราะรักแหละเออเขาพูดอย่างนี้ก็เพราะเขาเป็นห่วงแหละอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะซึมซับพวกนี้มาเนาะว่าเอ้ยอันเนี้ยมันโอเคการที่เขาพูดจาแบบนี้อย่างเงี้ยมันก็คือการแสดงความรักก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะซึมซับขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็บอกว่าเวลาเห็นการกระทำที่มันไม่เหมาะสมการกระทำที่มันทำร้ายจิตใจเราอะเราก็จะแบบเหมือนอัตโนมัติเลยนะคะก็จะหาเหตุผลมา support ว่าอ๋อเขามีเหตุผลที่เขาทำแบบนี้เนาะ เหมือนจริงๆก็คล้ายๆกับหาข้อแก้ตัวให้กับเขาเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ครูเอ๋ได้ยินบ่อยๆนะคะว่ามันมาจากการที่เราถูกปลูกฝังถูกเลี้ยงดูหรือได้เห็นอะไรมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เหตุผลที่สามนะคะเราอาจจะเป็นพวกที่เราเรียกว่า helpless romantic นะคะก็คือเราเป็นคนที่แบบโรแมนติกมากนะคะโรแมนติกในลักษณะที่แบบว่าเชิดชูบูชาความรักมากนะคะมีความเชื่อว่า ถ้าเรารักเขามากๆรักเขาเยอะๆให้ความรักเขาเยอะๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเองเดี๋ยวเขาจะเห็นความรักของเราแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาไปในทางที่ดีขึ้นเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจเราอีกต่อไปนะคะแต่สิ่งนี้บางทีมันไม่เกิดขึ้นจริงนะคะความรักอย่างเดียวมันไม่พอนะคะ เราอาจจะแบบโอ้โหรักเขามากเพราะเราเรามีความโรแมนติกในตัวเองนะคะพยายามให้ให้ให้ความรักอย่างเงี้ยค่ะแต่คนบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะคนบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของเขาเองเขาอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างในตัวเขาเองที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เขาก็ยังจะทำร้ายจิตใจเราอยู่นะคะเรื่อยๆต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกตัวเองว่าพยายามรักเขาให้มากพยายามแบบ รักเยอะๆแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงนี่ค่ะครูเอว่ามันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันมันไม่ดีต่อใจได้นะคะอ่ะอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ เราอาจจะมีความกลัวนะคะว่าเราจะมีการเอาคืนเขาจะเอาคืนเรายังไงบ้างนะคะอย่างเช่นถ้าถ้าสมมติเราเลิกกับเขาเราออกมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะตามล้างตามผลาญจะแบบโอ๊ยขู่ขู่กรรโชกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความกลัวอย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยถ้าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่กับเขาเนี่ยเป็นมีการใช้ความรุนแรงร่วมด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความเป็นความกลัวที่ที่ที่มันก็แบบมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากลัวอย่างเงี้ยเราก็ยากมากใช่ไหมคะสำหรับเราที่จะดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นเนาะเพราะว่าเราก็จะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาขู่กรรโชกเดี๋ยวเขาจะมาตามล้างตามผลาญเรายังไงแล้วไม่ใช่เฉพาะเราบางทีอาจจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวหรือคนใกล้ชิดกับเราด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ครูเอ๋ได้ยินบ่อยๆนะคะก็คือเราเองอ่ะอาจจะมีความต้องการนะคะว่าอยากรู้สึกว่า เราเป็นเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะว่าเขายังต้องการเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเราอาจจะเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เราพยายามบอกตัวเองใช่ไหมคะเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้เขายังต้องการเราอยู่นะเรายังเป็นที่คนสำคัญในชีวิตเขาเขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเราอย่างเงี้ยค่ะไอเหตุผลพวกนี้ค่ะมันก็ทำให้เรายากขึ้นยากขึ้นสำหรับเราที่จะพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ อ่ะและอีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือบางครั้งเนี่ย บุคคลคนนั้นที่ทำร้ายจิตใจเราอะค่ะเขาจะเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะคะเหมือนแบบเวลาเรา fall in love ใช่ไหมเราแบบว่าตกหลุมรักครั้งแรกเนี่ยเราก็รู้สึกโอ้โหประทับใจตัวคนนี้มากเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะแบบเหมือนเราต้องมนต์สะกดเลยเวลาอยู่กับเขาอย่างเงี้ยอันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหมคะที่ทำให้เราดึงตัวเองออกมายากเพราะความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยแต่อีกอันหนึ่งที่เขาอาจจะทำนะคะก็คือเขาเรียกว่ามีการเสริมแรงนะคะอย่างเช่นวันนี้เขาอาจจะทำไม่ดีกับเราพูดจาไม่ดีกับเราไม่ให้เกียรติเราอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวออกไปเนี่ยซื้อข้าวซื้อของซื้อของขวัญมาให้แล้วก็พูดจาดีเลิศเลยแบบแบบโปรยเสน่ห์เต็มที่เลยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขามี moment แบบดีๆด้วยนะมันมี moment ดีๆกับเราด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดหรอกแต่ถ้าในคือถ้าเราเห็น pattern ใช่ไหมคะมีความแบบอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแต่อันนี้มันเป็นแค่แบบช่วงๆเท่านั้นเองที่เขาเหมือนมาเอาใจเรามาทำให้เรารู้สึกดีนะคะแต่ไอ้ช่วงพวกนี้แหละที่บางทีเนี่ยเรามองแต่เฉพาะตรงนี้ใช่ไหมคะพอมี moment แบบนี้มาเราก็โอเคเขาจะดีขึ้นแหละเขาจะ เขาจะเปลี่ยนแปลงเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจเราอีกต่อไปนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยยากที่จะดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีกับตัวเรานะคะอ่ะวันนี้นะคะครูเอ๋ก็เอาเหตุผลพวกนี้นะคะเป็นเหตุผลที่ครูเอ๋มักจะได้ยินบ่อยๆนะคะเวลาที่แบบว่าชวนสำรวจว่าเอ๊ะในความสัมพันธ์ที่เราอยู่กับความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ดีต่อเราเลยแต่เพราะอะไรเราถึงยังจะอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้พวกเราได้มีโอกาสไปสำรวจตัวเองนะคะเผื่อว่ามันสอดคล้องกับตรงไหนเนี่ยเราจะได้แบบอ่ะ เห็นเห็นจุดนั้นของตัวเองแล้วก็ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันไม่ดีกับเราจริงๆเนี่ยค่ะบางทีมันก็เป็นเวลาแล้วนะคะที่เราอาจจะต้องพิจารณาว่าจะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้หรือยังนะคะวันนี้ครูเอ๋ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ